สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่มีกล้องถ่ายรูปเป็นของตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นรุ่นนี้รุ่นนี้หรือแม้แต่กระทั่งกล้องที่อยู่บนมือถือของคุณค่ะดิฉันเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมทุกท่านคงจะมีกล้องเอาไว้ใช้ถ่ายรูปนะคะตามวัตถุประสงค์ต่างๆแน่นอนเลยล่ะค่ะแต่เพื่อเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือว่ามือสมัครเล่นอย่างดิฉันก็ตามทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุไม่จำกัดประเภทของรุ่นกล้องด้วยล่ะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความประทับใจอีกครั้งกับการถ่ายภาพที่เรียกว่า One Shot Knock Out ค่ะซึ่งการถ่ายภาพแบบ One Shot Knock Out นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์ขจรพีรกิจกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ขจร
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องถามอาจารย์ก่อนเลย One Shot Knock Out นี่คืออะไรคะแหมชื่อมันน่าสนใจมาก
One Shot Knock Out เนี่ยเป็นกิจกรรมของทางสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นจัดขึ้นมา ได้ข่าวว่าเขาจัดมาเนี่ยประมาณ 19 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่
โอ้โหยาวนานแล้วค่ะ
19 ครับ แล้วก็เป็นการจัดถ่ายภาพวันเดียวจบ
ค่ะ
นะแล้วก็รู้ผลทันที แล้วก็เป็นการถ่ายภาพที่มีระยะเวลาในการถ่ายภาพให้
อืม ค่ะ
มีข้อหัวข้อให้ในการถ่ายภาพครับ
เรียกได้ว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติเป็นนักถ่ายภาพมืออาชีพก็ต้องรู้จักงานนี้อย่างแน่นอนแต่ทีนี้มือสมัครเล่นอย่างดิฉันค่ะอยากถามนิดนึงว่าวัตถุประสงค์ของงานนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
ใช่ครับ อย่างงาน One Shot Knock Out ครั้งนี้ที่มาร่วมมือกับสสวทนะครับเป็นครั้งที่
ค่ะ
2 ก็คือเพื่อต้องการที่จะให้มาช่วยเผยแพร่กิจกรรมของทางสสวททางด้านสัปดาห์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพื่อจะให้เอาภาพที่ได้ประกวดเนี่ยสามารถไปนำเสนอในมุมมองต่างๆของในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ให้คนที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยสามารถใช้วิธีคิดนะมีวิธีคิดในการที่จะหามุมมองของภาพให้ตรงกับหัวข้อให้ได้
ค่ะ ค่ะ
มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางสสวทเราก็ได้ร่วมมือจาก ทางสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
นะก็มาร่วมจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นปีที่ 2
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เราจะเปลี่ยนสถานที่ไปที่ศูนย์ประชุมไบเทคนะครับที่บางนา
ไบเทคบางนา
คือจะให้คนที่มาร่วมแข่งขันเนี่ยเข้าใจในกระบวนการวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคนที่มาแข่งขันเนี่ยไม่ใช่เป็นนักวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ดังนั้นพอเราให้โจทย์ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ต้องพยายามจะเรียนรู้และศึกษาในงาน
ค่ะ
ก็จะเป็นการที่ทำให้เขาสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างง่าย และที่สำคัญก็คือวิธีคิดโจทย์ที่เราให้เขาเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ที่สุดท้ายเราจะได้ภาพออกมาเป็นประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
โอ้โหทีนี้ขอยกมือถามคำถามนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นมือสมัครเล่นยังสงสัยอยู่ค่ะว่าแล้วการถ่ายภาพมันไปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ยังไงคะ
การถ่ายภาพไปเกี่ยววิทยาศาสตร์อย่างไร
ค่ะ
อย่างแรกเลยคุณเอก็ต้องคิดว่าเราใช้อะไรถ่ายภาพ
ค่ะ
เราใช้กล้องนะกล้องก็เป็นวิทยาศาสตร์เพราะเป็นเรื่องทางด้านเทคโนโลยี
กล้องถ่ายรูป อืม ค่ะ
ภาพที่ได้ออกมาก็เป็นภาพดิจิทัลก็เป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แสงที่เราเห็นอยู่ก็เป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แสงและเงาถูกไหมฮะ และที่สำคัญก็คือกระบวนการคิด
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามต้องมีเหตุและผล และต้องมีการนำเสนอ อันนี้ก็เป็นกระบวนการการทำงานเหมือนกันเหมือนกับเราทดลองทางวิทยาศาสตร์นะเราเห็นแบบนี้เราต้องนำเสนอผลแบบไหน
ค่ะ โอ้โหนี่ได้ความรู้อีกแบบหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเวลาพูดถึงวิทยาศาสตร์
นะฮะ ได้ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงห้องทดลอง
ใช่ครับ
นึกถึงการทดลองต่างๆนึกถึงบีเกอร์อะไรบ้างแต่คราวนี้ไม่ใช่แล้ว
ฮะ ใช่ครับ
เราออกมาสู่โลกความเป็นจริงก็เป็นวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน
คือสิ่งแรกเลยเนี่ยถ้าเอาไปพูดถึงความหมายทางวิทยาศาสตร์ของช่างภาพโดยตรงแล้วเนี่ยก็จะมีผลอย่างเห็นได้ชัดด้วยเป็นวิทยาศาสตร์คือแสงตกกระทบ
ค่ะ ค่ะ
เช่นเวลาเราถ่ายภาพแล้วมีเรื่อง
ค่ะ
reflect ก็เป็นเรื่องการต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องแล้ว
ค่ะ
ซึ่งอันนี้หลายๆท่านก็จะทราบแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะจากแสงและไม่มีแสง
ค่ะ
ก็เป็นถ่ายภาพ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยเราอยากจะให้เข้ามาร่วมนะฮะผมก็พูดไปตอนต้นว่าเขาจะได้มีความรู้ว่ามหกรรมวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดภาพออกมาให้คนภายนอกเนี่ยเห็นอย่างไรได้บ้าง
ค่ะ ทีนี้เราต้องมาพูดถึงตัวงานกันบ้างแล้วจากที่เราเข้าใจไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ยังไง
ครับ
One Shot Knock Out เนี่ยค่ะไฮไลท์ของงานเสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนล่ะคะ
เสน่ห์ของการถ่ายภาพเนี่ย หัวข้อนะฮะเรากำหนดหัวข้อให้คนที่มารับโจทย์ตอนเช้าตอน
ค่ะ
10 โมงเช้าหลังจากนั้นเราก็จะปล่อย ให้คนที่แข่งขันเนี่ยไปถ่ายภาพในเวลา 2 ชั่วโมง
เรามีเวลาให้2 ชั่วโมงซึ่งโจทย์เนี่ยจะไปรับหน้างาน
ถ่าย 2 ชั่วโมง ไปรับที่งานครับ
เราจะไม่มีการบอกก่อน
เราไม่มีการบอกก่อนครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็พอได้โจทย์เข้ามาแล้วถึงเวลา คนถ่ายภาพจะต้องเอาภาพจากกล้องนะฮะ
ค่ะ
ห้ามตกแต่งด้วยคอมพิวเตอร์
ห้ามตกแต่ง แอปพลิเคชันได้ไหมคะ
ใช้แอปพลิเคชันได้ หมายความว่าเราใช้
<laughs> ค่ะ
iPhone Android อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้แอปพลิเคชัน
ค่ะ
ซึ่งต้องใช้แอปพลิเคชันนั้นถ่ายก่อน
คือใช้จากแอปตัวนั้นไม่ใช่ว่าไปใช้กล้องนึงแล้วก็เอาแอปนึงมาแต่งไม่ได้
ใช้แอปตัวนั้นถ่าย ใช่ครับ ผมยกตัวอย่างอย่างใช้ภาพจากเช่น
ค่ะ
Instagram
ค่ะ
คุณใช้ Instagram ถ่าย
ค่ะ
คุณก็ถ่ายเสร็จ แล้วคุณต้องใช้แอป feature ที่ความสามารถที่อยู่ใน Instagram เป็นคน retouch
ค่ะ
ตัดออกมา อันนี้เราอนุญาตให้
อนุญาตได้
ครับ แล้วก็หลังจากที่พอถ่ายภาพเสร็จ แล้วก็ส่งภาพเสร็จ หลังจากนั้นกรรมการก็จะมาตัดสิน
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์ของการ one shot knock out เนี่ยก็คือการตัดสินของกรรมการ
นอกจากโจทย์เมื่อกี้แล้วที่บอกว่าเราไปลุ้นกันหน้างานแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ซึ่งโจทย์เนี่ยก็จะเป็นคำสั้นๆ
ใช่ครับ
แล้วตีความได้กว้างมากเลย แล้วแต่มุมมอง
ซึ่งโจทย์ก็ไม่แน่ฮะ โจทย์ไม่แน่
ค่ะ
ซึ่ง
อาจจะยาวก็ได้
ครั้งนี้อาจจะยาวก็ได้ครับ
อาจจะเป็นสโลแกนนี่เป็นไกด์บอกหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้บอกครับก็คือมันที่ผ่านมาถ้าเกิดใครไปศึกษาของสมาคมถ่ายภาพเนี่ยจะทราบว่าแต่ละปีเนี่ยหัวข้อไม่เหมือนกันแต่ละครั้งครับจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ ก็จะเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคณะกรรมการ
ใช่ครับครับ
ค่ะ ทีนี้อันที่สองที่บอกว่าเป็นเสน่ห์ก็คือเรื่องของคณะกรรมการยังไงคะ
ใช่ครับ ก็คือการตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยเป็นที่หลายๆท่านก็บอกว่ากรรมการมาทะเลาะกันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยกรรมการท่านหนึ่งเห็นด้วยกับภาพนี้ อีกท่านหนึ่งไม่เห็นด้วย
ค่ะ
แต่ผลสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือคนที่มาแข่งขัน แล้วก็คนที่เข้ามาชม จะทราบว่าวิธีคิดและมุมมองของมืออาชีพของผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับภาพที่นำเสนอเป็นโจทย์ครั้งนี้
ค่ะ
ซึ่งผู้แข่งขันเสนอมาเนี่ยก็เขาจะมีอธิบายว่าทำไมภาพนี้สวย
ค่ะ
ภาพนี้ไม่สวยทำไมภาพนี้ควรจะถ่ายอย่างไรนะ ควรจะครอปด้านซ้ายนิดนึง
ค่ะ
ควรจะให้มีแสงเข้าด้านนี้หน่อยนึงเขาก็จะอธิบายไป
มีคอมเมนต์ให้
มีคอมเมนต์ให้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วกระบวนการในการตัดสินของการที่งานครั้งนี้เนี่ยก็คือช่างภาพ100ท่านที่มาแข่งขัน
ค่ะ
จะถูก คัดเลือกออกมาเหลือ30ภาพหรือ35ภาพ
แสดงว่าเรารับแค่100ท่าน
100ท่านครับ
แล้วก็คัดออกมาเหลือ30
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเหลือ30เนี่ยอาจจะเป็น31ก็ได้ถ้าคะแนนคนที่30เนี่ยคะแนนเท่ากัน
ค่ะ
เพราะรอบแรกเลยเนี่ยกรรมการจะใช้วิธีการยกมือนะฮะคะแนนสูงสุด1ถึง30จะเข้ารอบไป
ค่ะ
รอบที่2เนี่ย ภาพที่เข้ารอบที่2ทั้งหมดเนี่ยคณะกรรมการจะมานั่งอธิบายที่ผมอธิบาย
ค่ะ
บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะว่าคณะกรรมการจะมาอธิบายภาพแต่ละภาพ นะฮะหลังจากนั้นก็จะคัดเลือกภาพตรงนี้ เป็น13ภาพ
ค่ะ
เพื่อเป็นรอบสุดท้าย
แสดงว่าจะมีแค่30ภาพเท่านั้นที่จะได้รับฟังคอมเมนต์
ใช่ครับ
ฉะนั้นต้อง100ท่านเนี่ยต้องผ่านเข้าสู่รอบ30ให้ได้แหละ
ใช่ครับ
ทีนี้จะได้รู้แล้วว่าภาพเราดีไม่ดีหรือต้องปรับปรุงอย่างไร
ใช่ครับแล้วก็ท่านที่ตกรอบไปแล้วท่านเขาก็ยังอยู่นะครับอยู่เพราะว่าจะได้รู้ว่าที่เขาบกพร่องเนี่ยแล้วภาพที่ชนะเลิศเนี่ยทำไมกรรมการคัดเลือกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ จะได้เอามาเปรียบเทียบดูได้
นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้คงไม่ได้มี one shot knock out ครั้งที่19ครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ก็ต้องมี one shot knock out ครั้งที่20 21 22ไปเรื่อยๆ
เขาก็มาได้อีกโอเค
เขาก็มาได้อีกครับเพราะว่าไม่จำกัดตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเหลือ3ภาพสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการตัดสินละอาจจะเป็น
ค่ะ 30 13แล้วก็มา 3
เหลือ3 ภาพสุดท้ายก็มาตัดสินซึ่งครั้งนี้ก็ยังไม่รู้อีกละว่า3ภาพสุดท้ายจะใช้วิธีไหนตัดสิน
ค่ะ
ทุก
ยังไม่มีกติกา
เพราะว่าบางครั้งเราก็จะให้กรรมการเนี่ยเป็นคนตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราก็ใช้คนที่อยู่ในห้องเป็นคนตัดสิน
แล้วแต่
แล้วแต่สถานการณ์ซึ่งอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งไงครับว่าซึ่งคนที่มาแข่งขันเนี่ยเขาถึงลุ้นมากเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงจะมาแข่งขันงานนี้และจะได้รางวัลอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่เป็นกติกาที่ชัดเจน
ค่ะ
ดังนั้นมันก็ต้องมีการแบบลักษณะคล้ายๆเสี่ยงกันด้วยว่าจะเป็นอย่างไร
ลุ้นน่าดูเลยค่ะดิฉันว่างานนี้โอ้โหคนที่มานี่นอกจากสนุกสนานแล้วยังลุ้นและที่สำคัญคือของรางวัลค่ะอยากทราบมากเลย
ครับ ใช่ของรางวัล ที่หนึ่งผมบอกรางวัลที่หนึ่งแล้วกันรางวัลที่หนึ่งก็เป็นพระรูปนะพระรูปทรงกล้องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
นะซึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงวินิจฉัยให้ คุณรุณเขาเป็นคนปั้นขึ้นมานะฮะแล้วก็มูลค่าก็ประมาณ
ค่ะ
30,000 บาทนะก็เป็นสิริมงคลสำหรับคนที่ได้เป็นรางวัลนะฮะส่วนรางวัลที่2ที่3ก็จะเป็นกล้องนะอาจจะเป็นกล้องคอมแพคมูลค่าประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
8,000 บาทหรือ 6,000 บาท
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลในงานก็คือจะมีแค่3ลำดับที่ได้เท่านั้น
ครับแล้ว มีสามลำดับแล้วก็ในส่วนภาพที่เข้ารอบ13ภาพเนี่ยก็จะมีใบรับรอง
ค่ะ มีประกาศนียบัตร
มีใบปฏิบัติแต่คงยังไม่ได้ให้วันนั้นเพราะว่า
ค่ะ
เราต้องไปพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรทีหลัง ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับผู้ชนะเลิศทางสมาคมถ่ายภาพได้แจ้งมาว่าเขามีกติกาใหม่ก็คือ
ค่ะ
ผู้ที่ชนะเลิศจะได้ถูกสลักชื่ออยู่บนถ้วยเกียรติยศที่จะอยู่ที่ห้องสมาคมถ่ายภาพ
ค่ะโอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น เกียรติสำคัญเลยก็คือเป็น Hall of Fame
น่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับตรงนี้เราได้มีชื่อไปอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามีใครลำดับที่1ถึงที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็มีมา 18 ท่านแล้ว
ใช่ครับ
ปีนี้เราก็จะมาหาคนท่านที่ 19
คนที่19 ครับ
ล่ะค่ะแหมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย
ครับ
นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของการสมัครตอนนี้ก็เห็นบอกว่ารับสมัครไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับก็
หมดไปแล้ว
ทางสมาคมเนี่ยได้เป็นคนประกาศนะครับประกาศรับสมัครของผู้เข้าร่วมแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้โดยการผ่านเว็บไซต์ของสมาคม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาลงทะเบียนกันที่หน้างานวันที่ 11 เลยครับ
วันอาทิตย์เลยนะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดของงานก่อนที่จะไปเราสามารถดูได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ รายละเอียดของงานเนี่ยจะอยู่ที่เว็บไซต์ของสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คือ www.rpst.or.th
ค่ะ ค่ะ โอเคก็ไปดูรายละเอียดกันก่อนได้เนาะว่าที่มาที่ไปสำหรับมือสมัครเล่นอาจจะยังไม่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เข้าไปดูข้อมูลแล้วจะได้ไปร่วมงานกันเยอะๆทีนี้ค่ะสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันอยากจะให้อาจารย์ช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านค่ะไปร่วมงานกันเยอะๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าแข่งขันก็ตามอยากจะให้จะได้ไปช่วยให้กำลังใจ
ฮะ ครับ
เชิญค่ะ
จริงๆแล้ว สำหรับการแข่งขัน One Shot Knock Out ครั้งนี้นะครับ ท่านที่ไม่มีกล้องนะครับ หรือมีกล้องนะครับ แล้วก็สมัครทันหรือไม่ทัน ผมอยากจะให้งานนี้ท่านสามารถเข้าร่วมได้นะซึ่งสามารถอย่างน้อยเนี่ยเราจะไปรู้มุมมอง รู้วิธีคิดของคณะกรรมการที่ตัดสินภาพ และที่สำคัญนะครับสำหรับการถ่ายภาพในวันนี้เนี่ยเราอยากจะได้รู้ว่าเราสามารถเข้าไปพูดคุยกับคณะกรรมการนะฮะว่าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องการใช้กล้องแบบไหนนะฮะเราอยากจะรู้เรื่องการถ่ายภาพแบบอย่างไร ผมอยากจะให้เราเข้าไปดูนะครับ เนื่องจากบุคลากรในบ้านเราเนี่ยเรื่องการถ่ายภาพ เราจะมีการ เรายังขาดบุคลากรที่ถ่ายภาพในเรื่องทางวิทยาศาสตร์อีกมาก งานนี้นอกจากจะได้คุณไปถ่ายภาพแล้วเนี่ยคุณยังไปรู้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะฮะในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ของเรา คุณจะได้รู้ภาพได้ทราบว่าการจะถ่ายภาพวิทยาศาสตร์นั้น จะต้องถ่ายทอดกระบวนการอย่างไรบ้าง ภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นภาพแบบไหนนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการถ่ายภาพวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเหมือนกับถ่ายภาพแฟชั่น หรือถ่ายภาพงานแสดงนิทรรศการโดยทั่วๆไป ความจริงไม่ใช่นะครับ วิทยาศาสตร์เราต้องพยายามถ่ายทอดออกมาให้ดูแล้วเป็นวิทยาศาสตร์ ดูแล้วสะอาด ดูแล้วรู้เห็นกระบวนการของมัน นะดังนั้นก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับว่าเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องสมัครแข่งขัน สามารถเข้าไปร่วมสังเกตการณ์และเข้าไปร่วมชมงานนิทรรศการครั้งนี้ครับ
เอาละค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งขันก็ได้เราก็ไปร่วมให้กำลังใจหรือไปหาความรู้ในงานก็ได้ฝากเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
จะได้พาลูกๆนะคะอีกหน่อยอนาคตอาจจะขึ้นมาเป็นช่างกล้องมืออาชีพก็ได้
คือเด็กๆก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ
เด็กๆเพราะเราบอกแล้วเราไม่จำกัดอายุเราไม่จำกัดเพศด้วยดังนั้นนี่ก็สามารถมาร่วมแข่งขันได้เลยหรือจะมา
ใช่ครับ ครับ
survey ดูกิจกรรมกันก่อนก็ได้เพราะเรามีกันทุกปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะก็ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนี้
ครับเวลา
ค่ะ
10 นาฬิกา
ถึงกี่โมงคะ
ถึง 5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็นนะคะอย่าพลาดไปกันให้ได้ที่ไบเทคบางนาวันเดียวเท่านั้นนะคะกับ One Shot Knock Out
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันแล้วก็อาจารย์ขจรต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ